นะคุณพงษ์บุภาหนูรัก กราบคารวะอาจารย์ค่ะตอนป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ ไปพบแพทย์รับยาเป็นประจำ และถามแพทย์ว่าเมื่อไหร่จะเลิกทานยาได้ แพทย์ตอบว่าโรคนี้ทาน เลิกทานยาไม่ได้ต้องทานยาตลอดชีวิตนั่นแหละนั่นแหละอันนี้แหละ หมอเขาจะบอกงี้แหละ แพทย์ก็จะบอกงี้แหละเพราะความรู้เขามีแค่นี้ความรู้เขามีแค่ว่ามันไม่หาย ความรู้มีแค่นี้คือเขารักษาไม่หายเขารู้แค่นี้เขาก็นึกว่าคนอื่นรักษาไม่หายเขาเข้าใจแค่นั้นนะความรู้เขามีแค่นั้น จึงแย้งไปว่าไม่อยากมาพบแพทย์แล้วและแพทย์ตอบว่าถ้าคุณไม่มาหาหมอแล้วใครจะมาหาหมออ่า ถ้า แพทย์สอนวิชาพึ่งตนให้กับคนไข้ก็จะไม่มีคนมาโรงพยาบาลกราบสาธุค่ะงั้นโอ้ยมีนะมันจะมีหนึ่งก็รักษาตัวเองได้มากสองบางทีก็มีวิบากรักษาตัวเองไม่ได้ก็ต้องให้หมอนั่นแหละรักษา มีคนจะมาหาหมอมีอยู่ไม่ขาดหรอกไม่ตกงานหรอก นะมีอยู่ แล้วจะมีอย่างพอหมอพอดีมีหนักๆมาแล้วก็ดูแลและจำนวนไม่มากเราก็ดูแลได้ทั่วถึงแพทย์ก็แหมมีฝีมือแพทย์ก็โด่งดังเลยโอ้โหนี่รักษาคนไข้หนักๆได้ใช่ไหมก็โด่งดังเลยไม่ตกงานเราก็มีฝีมือด้วยรักษาคนไข้หนักๆก็ได้ฝึกฝีมือดีแล้วก็เป็นไงแล้วก็มันไม่เยอะเกินไง มันไม่เยอะเกินก็แหมรักษาได้ดีก็แพทย์ก็มีฝีมือดีไงก็โด่งดังสิแล้วแหมคนไข้ก็โอ้ได้รับโชคดีหายเร็วด้วยเห็นไหมมันดีกว่าทุกฝ่ายแล้วนะไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ เพียงแต่ว่ามันจะช่วยถ้าพึ่งตัวเองได้จะช่วยให้หมอไม่ตายเร็วเท่านั้นเองนะไม่ต้องแบกคนไข้หนักเกินไปเหมือนทุกวันนี้รับรองจะได้ข่าวหมอพยาบาลทั่วโลกก็ตายกันนะคอยดูคอยดูนะไม่ตายก็คางเหลืองหลายงานนี้นะ เนี่ยเอาสิเป็นเน้นแต่รักษาคนอื่นไม่สอนนะเขาเป็นหมอดูแลตัวเองก็เอาสิจะเจอแบบนี้แหละจะเจอแบบนี้แหละนี่วิบากวิบากวิบากของการ เอาแต่รักษาอย่างเดียวไม่สอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองจะต้องรับวิบาก ต้องรับวิบากแบบนี้มันเป็นวิบากที่ไม่ศึกษาเพิ่มเติมว่า มีวิชาเป็นหมอดูแลตัวเองนะที่เราจะต้องดูแลตัวเองด้วยและช่วยเหลือคนอื่นด้วย นะถ้าไม่เรียนวิชานี้หมอก็ต้องรับวิบาก หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สุขภาพต้องรับวิบากแบกคนไข้แบบชนิดที่ว่าแบกไม่ไหวเลยแบกจนโอ้โหล้นมือเลยก็รอคิวอยู่งั้นไอ้ที่มีอยู่นี่ก็หนักแทบแย่แล้วก็ไอ้ที่รออยู่นั่นก็รออยู่เป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้เป็นต้นต้องหนักอยู่อย่างนี้แหละก็แบกเข้าไปสิ ถ้าคิดว่ามีความสุขนักก็แบกเข้าไปสินะนี่การไม่ศึกษาวิชาเป็นหมอรักษาตัวเอง ก็ต้องเป็นหมอรักษาตัวเองเรียนแพทย์พุทธศาสตร์ไป เรียนแพทย์วิถีธรรมไปเป็นหมอรักษาตัวเองแล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นให้เป็นหมอรักษาตัวเองด้วย พอเป็นแบบนี้ก็เบาสิแต่ต่างคนต่างช่วยกันให้อาจารย์พูดเย้งๆอยู่เนี่ยนะได้ไม่กี่คนล็อก อาจารย์กับจิตอาสาช่วยกันได้ไม่กี่คนล็อกเนี่ยก็ช่วยแบ่งเบาท่านได้ไม่กี่คนล็อก ก็ช่วยแบ่งเบาท่านได้ประมาณนึงแบ่งเบา เจ้าหน้าที่สุขภาพได้ระดับหนึ่ง ก็มีแต่เราทำจะไปแบ่งเบาอะไรได้นักหนาอะไรอาจารย์ก็พูดเยงๆมันจะได้กี่คน จิตอาสาก็พูดไปมันจะได้กี่คนก็ได้ไม่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เอาเรามีแรงอยู่เท่านี้ก็ท่านไม่ช่วยเราเลยท่านไม่มาเรียนแล้วไม่เอาไปใช้กับตัวเองไม่ไปช่วยผู้อื่นเลยท่านก็ต้องรับวิบากไปสิเพราะหน้าที่ท่านคือรักษาคนไข้โดยตรง ไม่ใช่หน้าที่เรานะรักษาคนไข้เรามีหน้าที่รักษาตัวเองและสอนคนให้รักษาตัวเองทำ พุทธะทำเศรษฐกิจพอเพียงของเราไปเปิดเผยความจริงไปแล้วอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขของเรา ไม่ใช่หน้าที่เราเราจะไปรักษาอย่างนั้นไม่ใช่หน้าที่เรามันหน้าที่ท่าน แต่ถ้าท่านทำอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวท่านก็ต้องแบกแบบนี้แหละเป็นอย่างที่เป็นนี่แหละคือของจริง วิบากจริงที่ต้องรับผล ในการดูถูกวิชาพระพุทธเจ้า ดูถูกวิชาพระพุทธเจ้า ท่านก็ต้องรับผลของการเพ่งโทษอริยะสิบเอ็ดประการไป เป็นโรคร้ายแรงหนัก หลงผิด น่าเป็นโรคร้ายแรงหนักเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านตอนนี้ก็โอ้โห โอ้มันแทบจะบ้าอยู่แล้วเนี่ยนะจิตมันต้องแบกรับผู้ป่วยอะไรนี่หนักเหลือเกินเนี่ย นะทั้งป่วยหนักด้วยตัวเองก็ต้องป่วยหนัก นะอย่างนี้เป็นต้นเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านหลงผิดเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกก็ต้องเดือดร้อน ก็เดือดร้อนอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอก เจ้าหน้าที่สุขภาพที่ต้องเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้เพราะตัวเองไม่ เคารพวิชาพุทธศาสตร์ แต่ไม่ใช่ทุกท่านนะแต่เป็นคนส่วนใหญ่ ท่านที่เคารพแพทย์พุทธศาสตร์เคารพคำสอนพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอริยะ เคารพความดีคำสอนของท่านภาคเพียรปฏิบัติก็เอามาดูแลตัวเองได้แล้วไปช่วยเหลือผู้อื่นได้มีเจ้าหน้าที่สุขภาพก็ไม่น้อยนะที่มาเรียน ก็พอสมควรแต่ไม่มากนักหรอกแต่ก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับมากนักแต่ส่วนหนึ่ง จะว่าไปจริงๆก็เล็กน้อย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามากเท่าไหร่หรอก มีเจ้าหน้าที่สุขภาพชุดหนึ่งมาเรียน แล้วก็เอาไปพึ่งตัวเองได้แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ท่านเหล่านั้นก็อยู่รอดก็ไม่ได้ทุกข์อะไรโควิดมาหนักแค่ไหนก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน อย่างนี้เป็นต้นพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ยังมีเจ้าหน้าที่สุขภาพที่มาเรียนแพทย์วิถีธรรม แพทย์พุทธศาสตร์นี้เอาไปดูแลตัวเองแล้วไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ ก็เบาภาระ มีตัวอย่างให้เห็น